ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้ผมมีเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผม4จังหวะมานำเสนอลูกค้านะอยู่นี่เป็นยี่ห้อ Power Pro นะ GX35 นะ ความจุถัง 26 ลิตรนะครับผมตัวนี้สามารถพ่น ปุ๋ยพ่นเมล็ดหว่านข้าวนะครับผมพ่นลมพ่นปุ๋ยน้ำได้นะครับผมตัวนี้ใช้งานครบเลยตัวนี้ เป็นสินค้าที่ราคาไม่แรงนะครับผมใช้งานครบๆมานำเสนอลูกค้าครับผม
เวลาติดปัญหาตรงไหนนะลูกค้าสามารถโทรติดต่อผมได้ตลอดนะโดยจะมีเบอร์โทรของทางร้านติดไปนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้จะส่งให้กับคุณยุพินนะที่จังหวัดหนองคายนะครับผมตัวนี้นะเป็น เครื่องพ่นปุ๋ย4จังหวะนะเป็นยี่ห้อ Power Pro GX35 ถังความจุที่ 26 ลิตรนะเบอร์ 49 ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อผมได้ตลอดนะครับผมโอเค ครับสวัสดีครับผมร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมวันนี้นะผมมีเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะโมเดล GX35 นะตัวนี้จะเป็นงานคุณภาพดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วราคาไม่แรงมากนะและทางร้านเนี่ยเราได้ทำการคัดสรรมาแล้วนะเป็นอย่างดีนะเพื่อลูกค้านะครับผมโอเคตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Power Pro นะครับผมตัวนี้ GX35 นะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับผมตัวนี้นะหัวใจหลักของเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้ได้คาร์บูเรเตอร์และคอยไฟนะครับผมของญี่ปุ่นมานะตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะตัวนี้คืออะไรนะครับผมที่สำคัญอะไรเนี่ยใช้ร่วมกันกับ Honda GX35 100% นะคืออะไรหาง่ายนะครับผมตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลย เพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกันกับ GX35 นะ Honda นะครับผมแล้วก็ ถังความจุตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นถังขนาดความจุ 26 ลิตรนะตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้นะสามารถพ่นปุ๋ยนะครับผมพ่นเมล็ดพ่นหัวอาหารนะครับผม เป่าลมได้นะตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะสามารถพ่นปุ๋ยน้ำได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายครบคุ้มๆเลยนะอย่างเช่นเราไปพ่นปุ๋ยนะครับผมเริ่มต้นเลยเราหว่านข้าวนะครับผมพ่นเมล็ดข้าวนะพอเสร็จแล้วเราก็หว่านปุ๋ยต่อนะครับผมตัวนี้นะพอเราหว่านปุ๋ยเม็ดเสร็จโอเคเราอยากหว่านจากพ่นปุ๋ยน้ำนะฮอร์โมนนะตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันสามารถพ่นเป็นละอองได้ดีนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็พอเสร็จแล้วเสร็จฤดูเสร็จแล้วนะพอเราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับผมเช่นเราใช้รถเกี่ยวข้าวนะมันก็จะมีเป็นพวก เมล็ดหญ้านะหรือว่าเศษฟางผสมมากับเม็ดข้าวนะตอนเราตากนะเราสามารถเอาไปพ่นลมได้นะครับผมเพื่อเป่าพวกดอกหญ้าหรือว่าเศษฟางออกได้นะครับผมตัวนี้นะก็ถือว่าใช้งานดีครบๆเลยนะครับผมตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนนะ อย่างเช่นหมดฤดูเสร็จแล้วเราอยากเอาไปพ่นปุ๋ยน้ำพ่นฮอร์โมนเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้งานได้นะตัวนี้ราคาเนี่ยเกินคุ้มแน่นอนนะครับผมโอเคถังตัวนี้เป็นถังความจุที่ 26 ลิตรนะครับผมตัวนี้นะ โอเคงานก็ถือว่าเป็นงานดีเลยมาดูตรงนี้ตัวนี้นะครับผมเราซีลมาเลยนะครับผมตัวนี้นะเพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะตัวนี้นะโอเคเราจะซีลมาเลยแล้วก็ตัวนี้ได้คอเป็นอลูมิเนียมนะครับผมอลูมิเนียมมาเลยนะครับผมซึ่งมันจะทนต่อการกัดกร่อนได้ดีนะครับผมตัวนี้ก็ปิดซีลมาเลยนะโอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้ตัวนี้จะเป็นข้ออ่อนนะครับผม ข้ออ่อนแล้วก็ปลอกรัดเนี่ยให้แบบลวดเป็นอย่างดีมาเลยนะที่สำคัญก็คือ ใหญ่หนาแน่นหนานะเราสามารถเอามือหมุนได้เลยนะไม่ต้องใช้ไขควงให้ยุ่งยากนะลดการใช้งานได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับได้นะที่สำคัญนะตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับผมนี่นะ แล้วก็ตัวนี้สามารถหมุนฟรีได้ตัวนี้จะเจอแต่ใน พวกที่ราคาแพงนะราคาจะสูงนะถึงจะได้เป็นข้อฟรีแบบนี้มานะแต่ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะได้นี่เลยได้มา3ท่อนะก็มีท่อสั้นท่อยาวแล้วก็ท่อที่เป็นโค้งแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ราคาไม่แรงนะซึ่งจะพบเจอของแถมแบบนี้เนี่ยจะมีเฉพาะพวกที่ราคาแพงๆเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวพ่นปุ๋ยน้ำนะครับผมตัวนี้นะนี่ก็จะเป็นระบบปุ๋ยน้ำนะแล้วก็ให้ยางแบบนี้มา2อันเลยนะครับผมติดตัวหนึ่งอยู่ที่เครื่องนะบางยี่ห้อเนี่ยจะให้ยางเนี่ยมาแค่เส้นเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะให้มันด้วยนะตัวนี้เป็นตัวชุดพ่นน้ำนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็ตัวนี้โซ่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับผมตัวนี้จะอยู่จะติดกับด้านในนะครับผมเพื่อ ตีเม็ดปุ๋ยนะครับผมที่เป็นก้อนใหญ่ๆออกมานะพอเป็นโซ่อย่างนี้นะมันก็จะดิ้นอย่างนี้มันก็จะตีพวกปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยที่เป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะอันนี้ก็ช่วยได้นะแต่ก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับผมเพราะว่าส่วนมากก่อนที่เราจะเอาลงถังแล้วก็ ตีปุ๋ยได้ดีแล้วนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาดู ลิ้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นอันนี้คือแข็งเลยนะตัวนี้คือถือว่าปิดมาได้ดีเลยนะบางตัวมันจะอ่อนนะตัวนี้ก็ถือว่าแข็งเลยตัวนี้จะเป็นลิ้นรางสแตนเลสนะครับผมทนต่อการกัดกร่อนสูงนะครับผมสามารถเปิดปิดได้10ระดับเลยนะครับผมนี่เลยเปิดได้กว้างนะครับผมอันนี้ถือว่างานดีเลยคุณภาพตัวหนึ่งนะช่องใหญ่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะครับผมมันคันเร่งเราก็เร่งมาที่ประมาณเบอร์1นะครับผมโอเค ปุ่มดับเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้รุ่นนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะ โอเคเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูเลยนะครับผม ดูให้ชมความแรงนะครับผม นี่นะครับผมใช้ข้อต่อนะ โอเคนะตัวนี้ก็เครื่องเดินนิ่งนะครับผมตัวนี้เนาะก็ถือว่าใช้งานดีเลยคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะหมายเลขนะครับผม49นะตัวนี้นะครับผม เวลาติดปัญหาตรงไหนนะลูกค้าสามารถโทรติดต่อผมได้ตลอดนะโดยจะมีเบอร์โทรของทางร้านติดไปนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้จะส่งให้กับคุณยุพินนะที่จังหวัดหนองคายนะครับผมตัวนี้นะเป็น เครื่องพ่นปุ๋ย4จังหวะนะเป็นยี่ห้อ Power Pro GX35 ถังความจุที่26ลิตรนะเบอร์49ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อผมได้ตลอดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะเครื่องพ่นปุ๋ยตัวนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0611188384 หรืออีกช่องทาง Facebook Fanpage นะครับผมพูนสุขการเกษตรนะครับผมก็ทักแชทมาได้เลยนะครับผมทางร้านยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ